ครับสวัสดีครับลูกๆนักเรียนชั้นป .สาม ที่รักทุกคน วันนี้พบกับคุณครูอามอีกครั้งนะครับ เป็นคลิปการสอนลำดับที่ห้า วันนี้เราจะเรียนในเรื่องประชาธิปไตยในโรงเรียนและประชาธิปไตยในชุมชน แต่งานที่คุณครูสั่งไว้ในคลิปที่สี่ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับการเลือกหัวหน้าห้องควรมีลักษณะอย่างไร วันนี้เราก็จะชมคลิปการสอนอีกครั้งหนึ่งและคุณครูก็จะมีงานให้ลูกๆทำนะครับมาพบกับคลิปการสอนเลยครับ
ประชาธิปไตยในชั้นเรียน โรงเรียน และชุมชน การมีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตย ประชาธิปไตย หมายถึง ระบอบการปกครองที่ยึดเสียงส่วนใหญ่หรือเสียงข้างมากเป็นหลัก การอยู่ร่วมกันในสังคมควรยึดหลักประชาธิปไตย เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่สมาชิกในชุมชน บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชน สมาชิกทุกคนในชุมชนควรปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ในฐานะสมาชิกที่ดีของชุมชน เพื่อให้ชุมชนเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย และเกิดความสุขสงบดังนี้ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชน ดูแลรักษาความสะอาดของชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน การมีส่วนร่วมในกิจกรรมประชาธิปไตย หนึ่ง เข้าร่วมประชุมเพื่อตกลงกันในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชุมชน สอง ยอมรับและปฏิบัติตามข้อเสนอที่มาจากเสียงส่วนใหญ่ สาม ติดตามข่าวสารและเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน สี่ เสนอแนวทางที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน คำถามชวนคิด การปฏิบัติตามกระบวนการประชาธิปไตยข้อใดถูกต้อง คำตอบก็คือข้อหนึ่งนั่นเองค่ะ ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ข้อต่อมา ข้อใดเป็นการมีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตยอย่างเหมาะสม คำตอบที่ถูกต้องก็คือ สี่ การติดตามข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับชุมชน ข้อสุดท้าย การมีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตยเป็นการพัฒนานักเรียนอย่างไร คำตอบก็คือ ทำให้เป็นคนมีเหตุผล เคารพความคิดเห็นของผู้อื่น มีใครถูกหมดบ้างคะ
หลังจากที่เราได้ชมคลิปการสอนไปแล้ว คุณครูก็เป็นประจำนะครับมีงานให้พวกเราทำเป็นคะแนนเก็บไว้นะครับ วันนี้ ให้เราทำงาน หนึ่งชิ้น นะครับ ให้นักเรียน เขียนกิจกรรมที่เกี่ยวกับประชาธิปไตยเรื่องอะไรก็ได้ ตั้งแต่เราเล็กจนถึงเราโต หรือจะเป็นข่าวคราวในทีวีที่เกี่ยวเนื่องกับประชาธิปไตยก็ได้ เขียนมาห้าหัวข้อนะครับ แล้วก็พบกับคลิปการ สอนชุดต่อไปได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับดูแลตนเองด้วยครับอย่าลืมนะ สวมหน้ากากอนามัยไว้ล้างมือเป็นประจำและก็ไม่ไปที่ที่มีคนเยอะๆรักษาระยะห่างขอให้ทุกคนโชคดีครับเดี๋ยวปีใหม่เราคงได้เจอกันสวัสดีครับ